สำหรับ การ หาความโตของหัวบอล นะครับไฮเกรด ดิจิตอลโดยประกอบกับตัว ไดเอลเทสนะครับ วิธีการระดับแรกเราต่อ gauge box นะครับ2ชิ้น โดยการต่อเนี่ยเราต้องทำให้ gauge box เนี่ย มันเหลื่อมกันครับ เพราะว่าเราจะได้ มีพื้นที่แตะส่วนบนกับส่วนล่างของหัวบอลนะครับ เริ่มอันนี้นะครับ ตอนนี้เราแตะ ส่วน นะครับด้านบน ของหัวบอลนะครับ แล้วเซตศูนย์หลังจากนั้นเราก็ มาแตะ ที่ผิวส่วน นะครับ เกจบล็อกด้านล่าง อันนี้นักเรียนต้องระมัดระวังนะครับ อย่าให้ เวลาแตะด้านล่างนะครับ ระวังอย่าให้โดนก้านของ ไดเอลเทสนะครับ ต้องให้โดนที่หัวบอลนะครับ เสร็จแล้วนักเรียนก็แตะน้ำหนักนะครับ ประมาณ 15 หรือ 20 นะครับ ถ้าใช้ 20 นักเรียนก็ต้องใช้ 20 เท่ากัน แตะด้านบนกับแตะด้านล่าง นะครับ อันนี้ครับต้องแตะให้พอดีนะครับ เมื่อแตะได้แล้วนักเรียนก็ไปอ่านค่าที่ตัว หน้าปัดของ ดิจิตอลนะครับ ตอนนี้ก็คือหัวบอลก็คือโต 2.09 มิลลิเมตร นักเรียนก็เก็บค่าไว้ครับในกรณีที่เรา วัดหาชิ้นงานแตะภายนอกกับแตะภายในนะครับ